สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปของแนวทางดาวโจนส์ VIP นะคะ ประจำวันที่ 5 พฤษภาคม 65 เนาะ ตัวเด่นก็ 7 นะคะ 7 ก็รูด 7 เนาะ 5 ก็ 5 1 5 2 5 3 5 4 5 5 5 7 5 9 4 ตัวรองกับ 9 4 กับ 9 นะคะ 40 41 42 45 46 47 49 แล้วก็ 43 91 92 93 94 95 97 99 3 ตัวก็ 871 872 571 971 597 478 391 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ ดาวโจนส์เช้าก็ชอบมาเข้า VIP เนาะ VIP ก็ไปเข้าดาวโจนส์เช้า สลับกันอยู่เรื่อยเลย ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ มันชอบสลับกันเด้อ ต่อไปดาวโจนส์เช้า ตัวเด่นก็คือ 7 กับ 2 นะคะ 70 7 2 7 3 7 5 7 6 7 9 2 0 2 3 2 5 2 6 2 7 2 9 3 0 3 2 3 5 3 6 3 7 3 9 5 0 5 1 5 2 5 3 5 6 5 7 5 9 2 ตัวก็ 2 3 7 2 7 0 9 5 0 0 5 7 3 5 0 7 5 1 9 5 1 9 5 7 7 กับ 5 เราให้รูดอยู่แล้วเนาะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยเด้อสำหรับคลิปนี้ คลิปนี้เราให้รูด 357 เด้อ อีกอันนึงเราให้รูด 957 เนาะ แต่ตัวที่มันแปลกเมื่อไรมันเข้าเมื่อนั้นเลย ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งสองดาวโจนส์นะคะ ทั้งวันที่ 5 แล้วก็วันที่ 6 เนาะ ตื่นมาก็รับทรัพย์รับโชคเนาะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆเด้อ มันมา7เด่นเหมือนกันเนาะ อี871นี่หันเอาเองเด้อเพื่อนๆ มัน ไม่รู้จะ871หรือจะ178หรือจะ478 872เอาอย่างนี้แหละหันหน้าได้ถูกเลยนะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งสองดาวโจนส์เนาะ เฮงๆรวยๆปังๆนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ